สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฟังคุณยายร้องกันสักหน่อย วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปัน ขอเชิญทุกท่าน รับ ชม สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ราคาเบาๆชุดเซ็ตห้าต้นราคารวมส่งนะคะ สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรคุณยายจะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ ยังไม่มีปลายทางนะคะ เดี๋ยวมาชมชุดที่หนึ่งมีอะไรมั่งนะคะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ชุดที่หนึ่ง มีมังกรทองบอน อันนี้บอนกาบ นี่มังกรทองสวยมากเลย ใบยาวๆผิวๆ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองลูกไม้ชมพู ต้นที่สามสาวนครชัยศรีหน้าชมพู แล้วก็นพเก้าหนึ่งต้น แล้วก็เดือนมิถุนาหนึ่งต้นนะคะ นี่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง มี ชม อันนี้ นาลีบูรพาหนึ่งต้นนี้นะคะ น้องไซขนาดนี้ แล้วก็ศิลาหุ้มทองหนึ่งต้น แล้วก็เมือง กาฬสินธุ์ใบกลมหนึ่งต้น แล้วก็ ลูกไม้หนึ่งต้น แล้วก็ พัทยาหนึ่งต้นนะคะ นี่ชุดที่สอง ชุดที่สาม มีชายชนหนึ่งต้น แล้วก็ศิลาหุ้มทองหนึ่งต้น รักเอยลุ้นหนึ่งต้น แล้วก็ ขุมทองหนึ่งต้น แล้วก็ลูกไม้สวยๆหนึ่งต้น อันนี้ ต้นนี้น่าจะใช่นะ ถ้าคุณยายจะไม่ผิด แล้วก็ชุดที่สี่ พัทยาหนึ่งต้น นพเก้าหนึ่งต้น นาลีบุรพาหนึ่งต้น แล้วก็แก้วมังกรต้นใบโตๆหนึ่งต้น แล้วก็ลูกไม้กัดชมพูเปรอะๆหนึ่งต้น นี่ในชุดที่สี่ ชุดที่ห้า มีหลวงตาเมืองลุ้นหนึ่งต้น เดี๋ยวเลี้ยงน้องโตๆเดี๋ยวน้องก็จะด่างน้องจะปลายนะ นี่หลวงตาเมืองลุ้นหนึ่งต้น น้องใกล้จะมาแล้ว แล้วก็ศิลาหุ้มทองหนึ่งต้น นพเก้าหนึ่งต้น สีกาญจนาหนึ่งต้น แล้วก็ลูกไม้หนึ่งต้น อันนี้ชุดที่ห้า ชุดที่ห้า ชุดที่สี่ ชุดที่สาม ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่หนึ่ง ห้าชุดนี้สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สามร้อยห้าสิบรวมส่ง แล้วเดี๋ยวมาดูชุดพิเศษสองชุด ชุดละห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ มีสาวนครชัยศรีหนึ่งต้นสวยๆเลย หน้ากัดสวยๆชมพู แล้วก็วิรัญญาหนึ่งต้น แล้วก็แก้วมังกรใบใหญ่ๆหนึ่งต้นเลย แล้วก็ชุดพิเศษชุดที่สอง มีแก้วมังกรหนึ่งต้น แล้วก็สาวนครชัยศรี อันนี้น้องจะกัดเป็นชมพูแต่ยังไม่ป้าย แต่ถ้าไปทำแม่พันธุ์นี่ลูกออกมาจะสวยนะ ถ้ากัดขนาดนี้ แล้วก็บัวหิมะกัดชมพูชมพู ต้นใหญ่ๆเลยนี่ ไซส์แม่พันธุ์ นี่นะคะ สองชุดนี้ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สาวนครวิรัญญา แล้วก็แก้วมังกร ชุดพิเศษชุดที่สอง แก้วมังกร สาวนครชัยศรี แล้วก็บัวหิมะ ต้นไซส์แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆเลย ป้ายชมพูชมพูกับชมพูชมพูแบบ ชุดพิเศษมีสองชุด ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง นี่ อันนี้ไซส์แม่พันธุ์ของคุณยายสาวนคร เจ้าปอแก้ว แล้วก็นะ รอลูกค้า ลูกค้ายังไม่ติดต่อคุณยายมาเลย ถ้าไม่ติดต่อคุณยายมาคุณยายจะเอามาแบ่งปันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มีมาแบ่งปันชุดเซ็ต ราคาเบาๆรวมส่ง สามร้อยห้าสิบ บาท โอเคนะคะ สนใจชุดไหนโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ ถ้ามีคนช่วยเอฟคุณยายวันเสาร์คุณยายส่งนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ